ลายพวกกูโนเดตกดตัวท็อปแมวโลเกตไฟล์ออนยูบอกพาชิไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมดโอ้วายตายแล้วขาวสับปักขามึงได้บรรดุคลองเตยโอ้ วายตายแล้วขาวสับปักขามึงได้บรรดุคลองเตย
เฮ้ยเงียบๆหน่อยได้ปะคืนนี้จะทำงานอ่ะ
เฮ้ยคือ วัยรุ่นเว้ยมีความสุขกับชีวิตหน่อยดิวะ
งานไม่มีให้ทำหรือไง
เอ้าแล้วมีปัญหาอะไรวะ
เอาก็บอกแล้วไงว่าจะทำงานต้องให้พูดกี่รอบอ่ะ
มีปัญหามากก็ออกไปทำข้างนอกดิ
เปิดเพลงต่อไว้ป่ะ
เอาไว้ต่อ
อะไรวะ
เฮ้ย เป็นไรวะเพื่อน
เราเลิกบุหรี่กันดีไหม
อืมคิดเหมือนกัน
ใช่ แม่เราเพิ่งจับได้เลยเรื่องบุหรี่
เฮ้ย เราว่าถ้าใครเลิกได้อะเราให้เลย1,000
เฮ้ย
เราให้เลยถ้าใครเลิกได้อะ
เฮ้ย เรามาแข่งกันปะล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาดิ
จัดไปดิเพื่อน
จัดไปเว้ย
แน่นอนเว้ยแน่นอนเว้ยเลิกบุหรี่เลิกบุหรี่ไปเลิกบุหรี่ไป
เพชร เราอยากสูบบุหรี่อ่ะ
นึกถึงเงินของไอ้นกไปดิ
อืม ต้องพักนึง
อืม
เอาเข้าเกมเลยเพื่อนเข้าเกมเลยเข้าเกมเลย
ได้ขอนิดนึงนะนิดนึง
อันนี้กำลังดีนี่เป็นทำอะไรเพื่อน
นี่ นิดเดียวนิดเดียว
อ๋อ มองตาก็รู้ใจแล้วเนี่ย
นี่เลย
รอมามามา แหม ชอบก็ไม่บอก เฮ้ยนก อะไรวะ เราว่าเรามีไอเดียดีเลย อะไรดีกว่าโถ
อะไรอ่ะ หมากฝรั่งเหรอ
เออ โถต้านภัยยาเสพติดเลยนะพวกนี้เนี่ย ไป ไป เออเดี๋ยวค่อย ลดมันไปบ้างเว้ย หวานหอม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยมงคลจำที่เราเคยพนันกันได้ปะ
พนันอะไรอ่ะ
ที่ว่าจะเลิกบุหรี่เหรอ
อ๋อเออใช่ใช่เราเคยพนันกันไว้เว้ย
เออใช่ป่ะ
เออจำได้ละ เราเลิกได้แล้วนะเพื่อน
เฮ้ยเราก็เลิกได้แล้ว
เลิกกันนะ
เฮ้ยเลิกได้เหมือนกัน
เอ้าเหมือนกันครับ
เฮ้ย เอ้ยแต่เหมือนจำได้อย่างหนึ่ง เองบอกว่าจะให้ตังค์ไม่ใช่เหรอใครเลิกได้
1,000ว่าเพื่อน 1,000อ่ะ1,000
ตังค์มัน ไม่พอดิอย่างนั้นอ่ะทุกคนเลิกได้หมดแล้วนี่
อ๋อ เออเออใช่ป่ะเฮ้ยงั้นนึกอะไรออกแล้วงั้นเราอ่ะเอาตังค์อ่ะไปกินตี๋น้อยกันป่ะไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรกันก็ได้
เออไปปะเอาปะไปเลยปะ
เอาปะล่ะไปเลยปะไปดิไปดิไปดิไปเก็บเก็บอะไรเก็บอะไรเก็บเก็บเลยเก็บเลย
ไปดิ เฮ้ยอยากกินอะไรอยากกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
อยากกินโดนัทอ่ะ
ไปดิไปดิ
3 2 1 action
เฮ้ยเงียบๆหน่อยได้ปะวะ
1 action.
น้องเข้าเกมเลยน้องเข้าเกมเลย
ได้แป๊บนึงขออันนี้ก่อนนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยได้แน่นอนอยู่แล้วเว้ย เชื่อ กูพูดเชื่อทำไม